Uncut Sheet ที่แพงที่สุดในหลาย ๆ ความหมายในประวัติศาสตร์ Magic มันแพงที่สุดเพราะคุณลองนับจำนวนดอกบัวที่อยู่ในชีตนี้สิ Texture Foil สิบ ใบ ผมจำเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆไม่ได้นะ แต่ หนึ่ง เคสจะออกประมาณ หนึ่ง ใบ มันมี สิบ ใบใช่ไหมนั่นหมายความว่าคุณต้องเปิด สิบ เคส กว่าจะเจอดอกบัว หนึ่ง ใบ กว่าคุณจะเจอดอกบัว สิบ ใบ คุณต้องเปิดร้อยเคส ซึ่งก็นำมาสู่ราคาที่โคตรเวอร์ใน MagicCon บาร์เซโลนาด้วย เขารับแลกที่ราคา เจ็ดหมื่น tix ลงกิจกรรมทีบางทีก็ได้ประมาณ สาม tix สี่ tix ถ้าคุณชนะเยอะๆ อาจจะได้ สี่สิบ tix คุณคิดว่าเขาได้มาได้ยังไงนนท์
ที่ผมเคยเห็นคือจะทำทีมฟาร์มหรือไม่ก็ซื้อ
ส่วนมาก Uncut Sheet อ่ะจะตกไปอยู่ในมือของทีมที่มากันหลายคนและตั้งใจมาเล่น side event โดยเฉพาะ เพราะปกติแผ่นละประมาณ
อืม
สี่พัน ห้าพัน หกพัน tix แล้วแต่ชุดแล้วแต่ใบ แต่อันนี้มัน เจ็ดหมื่นไง มาเป็นทีมยังไม่ไหวเลย สุดท้ายแล้วคนที่ได้มาเนี่ยเขาใช้พลังเงินเข้าสู้ครับ แม่งไปไล่ซื้อ tix จากคนทั้งงาน